สวัสดีครับเพื่อน เอฟ ซี วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะ เราพาเพื่อนๆ เอฟ ซี มานั่งอยู่ที่ ท่าน้ำวัดจุมพลสุทธาวาสนะคะเพื่อนๆเรามานั่งชมบรรยากาศวัดนะคะ เราจะมาถ่ายงานงิ้วนะคะเพื่อนก็จะมีงานงิ้ววันนี้เราก็เลยมานั่ง ที่วัดจุมพลสุทธาวาสนะคะ เดี๋ยวเราให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ดูนะคะว่ามีอะไรบ้างท่าน้ำวัดจุมพลสุทธาวาสนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ข้างหลังแอดนี่ก็จะเป็นน้ำนะคะเพื่อน เอฟ ซี เป็นท่าน้ำวัดจุมพล เวลามีงานลอยกระทงเขาก็จะมาจัดอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่วัดจุมพลสุทธาวาสนะคะเพื่อน เอฟ ซี ก็เราเดินลงไปท่าน้ำไม่มีอาหารพอที่จะไปเลี้ยงปลานะคะเพื่อนแต่ว่าเราก็ให้ดูบรรยากาศน้ำนะคะ วันนี้อากาศก็เหมือนกับจะเย็นๆตอนเช้าจะเย็นนะคะเพื่อนอากาศเย็นนะคะ แต่พอตอนเย็นมาประมาณนี้ก็สี่โมงกว่าๆหรือสิบหกนาฬิกากว่าๆแล้วนะคะเพื่อน เอฟ ซี นะคะเรายืนอยู่ที่ท่าน้ำวัดจุมพลสุทธาวาสอันนี้เราถ่ายกล้องหน้าให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ดูนะคะ ก็อยากทักทายเพื่อนๆ เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศท้องน้ำกันนะคะว่าบรรยากาศวิวอะสวยงามขนาดไหนนะเพื่อน วันนี้แอตวันขอโอกาสโชว์หน้าวันหนึ่งนะเพื่อน เอฟ ซี เอานะคะให้ดูนะคะอันนี้อันนี้จะเป็นบริเวณนะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายกล้องหน้าให้ดูอันนี้กล้องกล้องหน้านะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายกล้องหลังให้ดูนะคะวัดจุมพลสุทธาวาสนี่ก็เป็นวัดสำคัญนะคะที่อยู่ใกล้อนุสาวรีย์พญาอนุสาวรีย์พญาสุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จางวางนะคะเพื่อนก็จะเป็นอนุสาวรีย์แล้วก็จะมีสวนรักแล้วก็เป็นคลองสวนรักนะคะเป็นจากคลองโบราณที่สมัยแต่ก่อนเป็นคลองดินนะคะ ก็จะพัฒนาขึ้นเป็นคลองปูนนะคะเพราะว่าแถวนี้ก็จะเป็นแนวกั้นกำแพงเมืองนะคะเพื่อนเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศคลองสวงรักกันนะคะเพื่อน เอฟ ซี เดี๋ยวเราให้ดูนะคะ อันนี้ที่เห็นป้ายก็จะเป็นวัดจุมพลสุทธาวาสนะคะ ก็จะมีรูปปั้นของวัดจุมพลสุทธาวาสก็จะมีรูปปั้นของหนุมานและก็นางมัจฉานุนะคะเพื่อนนี่นะคะ ชมเขาตรงนี้เขาไว้จัด พิธีลงมาลอยกระทงก็จะมีบันไดลงมานะคะเดี๋ยวเราไปดูน้ำกันนะคะเพื่อน เอฟ ซี นะคะดูบรรยากาศคลองน้ำกันนะคะ ค่ะที่เพื่อนๆเห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็จะเป็น คลองสวนรักนะคะเพื่อนดูบรรยากาศนะคะ ถ้าเวลาที่ลมมากระทบคลื่นนะคะก็จะเหมือน คลื่นก็จะสวยงามมากเลยนะคะเพื่อน เอฟ ซี ถ้าเรามาดูตอนเช้าฝั่งนู้นนะคะถ้ามุมนู้นก็จะสวยมากมุมทางทิศเหนืออันนี้เราอยู่ยืนอยู่ทางทิศใต้อยู่วัดจุมพลสุทธาวาสนะคะ ฝั่งทางทิศใต้ให้มาชมบรรยากาศ ของน้ำนะคะเพื่อน น่าจะมีเรือนะคะให้กับนั่งเที่ยวนะคะเพื่อนๆก็คงจะดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคูเมือง คูเมืองด้านในนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นคูเมืองด้านใน อันนั้นก็จะเป็นลานพระไทยสมันนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราให้ดูนะคะ ตรงน้ำนี้นะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นอนุสาวรีย์ช้างสิบเชือก นะคะอนุสรณ์สาวรีย์ช้างสิบเชือกและก็เป็นอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จางวางนะคะเพื่อนๆก็อนุสาวรีย์เจ้าเมือง นะคะ เรามาถ่ายบรรยากาศน้ำให้ดูนะคะเพื่อนๆก็กระทบคลื่นฝั่ง ยามเย็น น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาเลยนะคะเพื่อน แต่ว่าปลาไม่ขึ้นมาให้เราเห็นเลยนะคะ มุมนี้นะคะ เราไม่กล้าเดินไปเดี๋ยวจะลื่นตกลงคลองเพราะว่าคลองนี้ลึกมากนะคะเพื่อนๆถ้าว่ายน้ำไม่ได้คือตกลงไปแล้วก็ หายต่อมไปเลยนะคะเพื่อน เอฟ ซี เพราะว่าจะลึกมากเป็นคลอง นะคะแต่ก่อนก็จะเป็นคลองดินนะคะตรงนี้ สวนรักที่พักผ่อนหย่อนใจของ เวลา สมัยวัยรุ่นสาวๆหนุ่มๆสาวๆก็จะมี ประสบ สมหวังกับสวนรักหรือว่า <laughs> ผิดหวังกับสวนรักก็เยอะนะคะเพื่อนนะคะ นี่ก็จะเป็นบริเวณนะคะ เราอยู่หน้าวัดจุมพลสุทธาวาส ตรงนี้ก็จะเป็นบันได แล้วก็ด้านนู้นนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะอนุสาวรีย์ ช้างสิบเชือกและก็เป็น อนุสาวรีย์พ่อเมืองพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางวันนี้ก็มีงานนะคะเพื่อนๆก็บวงสรวง ด้วยการเชิดสิงโตนะคะแต่ว่าเรารอนะคะ งานก็จะเริ่มห้าโมงเรามาถ่ายบรรยากาศ มุม วัดชุมพลให้ชมก่อนนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปให้ดูบรรยากาศข้างบนนะคะ อันนี้ก็จะเป็น วัดจุมพลสุทธาวาสนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ก็จะเป็นถนนรอบวัดชุมพลนะคะของวัดชุมพลสุทธาวาส เราจะไปดูมัดน้ำกันนะคะ มุม ถ้ามุมทางทิศเหนือสวยมากนะคะเพื่อน เอฟ ซี แต่เราไม่เคยมายืนถ่ายมุมนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราดูว่ามุมนี้จะสวยเหมือนกับมุมทางทิศเหนือหรือเปล่านะคะ นี่นะคะ ก็จะเหมือน เมือง หาดพัทยาเลยนะคะเพื่อน แต่แอดบอกว่าจะเป็น พัทยาในสุรินทร์นะคะ เพื่อน น้องเขามานั่ง เนี่ยนะคะมุมนี้สวยมากเลยเพื่อนๆ เอฟ ซี ว้าว เราไม่เคยได้มาถ่ายมุมนี้ให้ดูนะคะเราเคยถ่ายแต่มุมทิศเหนือนะคะเพื่อน ถ้าเรามาถ่ายตอนกลางคืนนะคะแสงไฟจะสวยงามมากเลยนะคะเพื่อน เอฟ ซี เดี๋ยวเราหามุมให้สวยๆกันนะคะ อันนี้เราอยู่ที่บริเวณ สวนรักเอ่ยนะคะเพื่อนๆอยู่ตรงท่าน้ำวัดจุมพลสุทธาวาสนะคะ ว้าว บรรยากาศนะเพื่อนๆสวยงามมากเลยนะคะมุมนี้นะคะ เนี่ย สวนรักเป็นใจกลางของจังหวัดสุรินทร์เลยทีเดียวนะคะเพื่อน ถ้ามีงานมีอะไรก็จะจัดที่ลานผ้าไทยสมันและก็อนุสาวรีย์พญาพ่อพญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี เนี่ยเรามาให้ดูมุมนี้นะคะ สวยงามนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี ว้าวเรามาเราเคยไปยืนอยู่แต่ทางทิศเหนือนะคะเพื่อนๆเราไม่เคยมายืนอยู่ทางทิศใต้นะคะอันนี้ทิศใต้ของสวนรักนะ เราให้ดูบรรยากาศนะคะเพื่อนๆน่าจะมีเรือให้กับ นักท่องเที่ยวได้เช่าแล้วก็ ถ่ายรูปกันนะคะเพื่อน เอฟ ซี ก็คงจะดีนะคะ แต่ไม่มีเรือนะคะ ถ้ามีเรือก็คงจะดีนะคะเพื่อน นั่งเรือมาจากฝั่งทิศเหนือแล้วก็ฝั่งทิศใต้นะคะไป จากขึ้นท่าเรือ วัดจุมพลก็จะไปขึ้นฝั่ง สถานีตำรวจนะคะอันนั้นจะเป็นสี่แยก อำเภอเมืองนะคะสี่แยกคือเป็นใจกลางของอำเภอเมืองเลยนะคะสวนรักของเรานะคะเพื่อน ก็จะเป็น สถานี ที่ว่าการอำเภอเมืองอยู่ตรงมุมนั้นนะคะ ที่เห็นหลังคาแดงๆไหมคะเพื่อนๆตรงนั้นจะเป็นที่ว่าการอำเภอเมือง และภาคนั้นไปก็จะเป็นศาลากลางเก่านะคะ ที่ว่าการอำเภอแล้วก็ศาลากลางส่วนราชการหน่วยงานการศึกษาอยู่ตรงใจตรงนี้ก็คือเป็นใจกลางของ จังหวัดสุรินทร์ของเราเลยทีเดียวนะคะเพื่อน ว้าวมุมนี้สวยงามมากเลยนะคะเพื่อน เอฟ ซี ก็ มุมของสุรินทร์ของเราก็มีมุมถ่ายรูปสวยๆเหมือนกันนะคะเพื่อน เราจะถ่ายเป็นสคสก็ได้นะคะเพื่อน เอฟ ซี เพราะว่าสวยงามมากนะคะ ถ้ามีเวลาที่เดือน เดือนเพ็ญก็คงจะสวยนะคะ ถ้า เรามาถ่ายตอนเดือนหงายไฟก็จะสวยงามมากนะคะเพื่อน เอฟ ซี ก็ คลิปนี้เราก็พามาชมบรรยากาศ สวน คลองสวนรักนะคะเพื่อน เอฟ ซี เราอยู่ท่าน้ำวัดจุมพลสุทธาวาสนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้ ขอให้มีความสุขความเจริญนะคะ ประสบ สุขโชคลาภ ทุกๆประการปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ เข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ การทำทริปคลิปต่อๆไปด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไม่ข้ามโฆษณา ให้เราด้วยนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลงเพียงแค่นี้นะคะขอให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขในการชมคลิปในครั้งนี้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ